บทที่แปด สำส่อน หน้าด้าน สำส่อนหน้าไม่อาย ไนท์เปิดประตูล็อกเกอร์อย่างนายๆ ตั้งแต่เช้าเธอได้ยินเสียงด่าต้อนรับเธอมาตลอดทาง นี่เป็นครั้งแรกที่เธอคิดว่าการมีทักษะการได้ยินเป็นเลิศของมนุษย์หมาป่า ไม่มีประโยชน์สำหรับเธอเลยแม้แต่น้อย ตู้หมายเลขสิบสามของเธอมีป้ายสีแดงติดอยู่เกือบสิบใบ ซึ่งเป็นใบท้าประลองทั้งจากพวกอัลฟาและโอเมก้า เธอค่อยๆดึงมันลงช้าๆ แต่ไม่ทันใจเกรซ พอเจ้าหญิงโอเมก้ามาเห็นเข้า เธอก็กระตุกรวดเดียวหลุดออกมาจนหมด ไอ้ขี้ขลาด เกรซฉีกกระดาษสีแดงเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ก่อนจะเหวี่ยงทิ้งไปทางกลุ่มอัลฟาที่ยืนจ้องพวกเธออยู่ เหมือนกำลังอยากจะกินเลือดกินเนื้อ ไม่ต้องไปสนใจ เจ้าเป็นโอเมก้า ไม่จำเป็นต้องขึ้นประลองกับใครทั้งนั้น เกรซพูดยังไม่ทันจบ ก็มีอัลฟาหนุ่มอีกคนนึง แปะใบท้าประลองลงบนตู้ของเธออีกใบ ต่อหน้าต่อตาพวกเธอ ทำเอาทั้งคู่สะดุ้งเฮือก นี่ แน่จริงก็ไปท้าองค์รัชทายาทเร็กซ์สิ เกรซตะโกนใส่หน้าอัลฟาที่ยืนจ้องหน้าพวกเธอ เพื่อรอคำตอบว่าไนท์จะขึ้นเวทีประลองกับเขาไหม ถ้าอยากเป็นทาสอัลฟามากก็ขึ้นประลองกับข้า ข้ารับรองว่าหลังจากข้าได้ตัวเจ้าแล้ว ข้าจะดูแลเจ้าเป็นอย่างดี แถมจะหาอัลฟาให้เจ้าหลายๆคนด้วย อัลฟาผมสีน้ำตาลเข้ม ส่งสายตากระลิ้มกระเหลี่ยพร้อมกับพยักหน้าไปทางอัลฟากลุ่มใหญ่ที่ยืนอยู่ไม่ใกล้กัน โอเมก้าสมส่วนอย่างเจ้า ข้าชอบ นิสัยเหมือนพ่อเจ้าสินะ พอพูดถึงพ่อไนท์ก็ลุกขึ้นมาทันที จนเกรซต้องรีบยั้งแขนของเธอไว้ ถ้าใครอยากท้าประลองกับไนท์ก็มาท้าประลองกับพวกข้าแทนนี่ไอ้ขี้ขลาด พวกเจ้าท้าโอเมก้าปีหนึ่งประลอง ไม่อายเผ่าตัวเองบ้างหรือไง เสียงของคูก้าดังขึ้นมาจากประตูทางเข้าสถาบัน หลังจากนั้นใบท้าประลองที่ติดอยู่บนตู้หนังสือของไนท์ก็ถูกปลดออกมาอยู่ในมือของคูก้าอย่างรวดเร็ว โอเมก้า ข้าไม่กลัวมังกรของเจ้าหรอกนะ มีแต่นางกระต่ายของเจ้าที่สู้เจ้าไม่ได้ พูดยังไม่ทันขาดคำ อีกคนพูดก็ถูกนางกระต่ายที่เขาเพิ่งเอ่ยถึง เหวี่ยงจนร่างของมันกระเด็นไปติดข้างฝา ทำเอาทั้งเกรซทั้งไนท์แอบยิ้มอย่างสะใจ ไม่เคยคิดเหมือนกันว่านางกระต่ายของคูก้าจะมีแรงเยอะมากขนาดนี้ ทั้งๆที่ตัวของเขาไม่ใหญ่มาก สูงกว่าคูก้าเพียงนิดเดียว ว่าไงล่ะ ถ้ายังอยากส่งหนังสือท้าประลองอยู่ ก็ส่งมาได้เลย กล้าๆหน่อยก็แล้วกัน คูก้าสะบัดกระโปรงผ้าทอที่ยาวลากพื้น ไม่เหมือนโอเมก้าคนไหนในเฮอริเทจใส่กัน เพราะโอเมก้าที่นี่ต้องเรียนวิชาต่อสู้ ทุกคนจึงมักจะสวมใส่เสื้อผ้าที่เคลื่อนไหวง่าย ทะมัดทะแมงเหมือนอัลฟา ไนท์รีบหยิบหนังสือเรียนจากล็อกเกอร์ แล้ววิ่งตามคูก้าไปอย่างรวดเร็ว ขอบคุณพี่คูก้ามาก เมื่อคืนโดนอะไรบ้าง คูก้าดึงมือของไนท์มาตรวจดู มีรอยโซ่เงินหลงเหลืออยู่นิดหน่อย เพราะแผลจากเงินจะหายยากกว่าปกติ หากนอกนั้นแล้วบนร่างของไนท์ก็ไม่มีบาดแผลใดๆปรากฏอยู่ ท่านปรินซ์ช่วยข้าไว้ ท่านใหญ่ปรินซ์นะนะ ทั้งสองพี่น้องตะโกนออกมาพร้อมกันอย่างทึ่งๆ ไนท์ทำตาโต ชักเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า ทำไมสองพี่น้องต้องทำท่าตกอกตกใจขนาดนั้น โอ้สวรรค์ ข้าไม่รู้ว่าเจ้าเป็นใครกันแน่นะน้องสาว แต่ท่านใหญ่ปรินซ์ไม่ได้ออกมายุ่งกับธุระของใครมาเป็นสิบปีแล้ว ข้าชักไม่แน่ใจซะแล้วว่าเจ้าเป็นแค่โอเมก้าเผ่าเรสธรรมดาธรรมดาจริงๆหรือเปล่า ทำไมทั้งลุงเร็กซ์ทั้งยายปรินซ์ถึงปกป้องเจ้านัก คูก้ามองบนด้วยท่าทางอิจฉา ท่านใหญ่ปรินซ์คือโอเมก้าคนรักของราชาอัลฟาผู้มีอำนาจสูงสุดในเมืองไลแคนโทรป ท่านเป็นลูกครึ่งมนุษย์ธรรมดา ลูกครึ่งมนุษย์หมาป่า เป็นแม่แท้ๆขององค์รัชทายาทเร็กซ์ ท่านใหญ่ว่ายังไงบ้าง เกรซกระตุกชายเสื้อถามต่อ ไม่มีอะไร ข้าถูกขังอยู่ไม่ถึงชั่วโมง ท่านปรินซ์ก็เรียกเข้าไปพบ และท่านก็ให้ข้านั่งกินขนมอยู่ในห้องท่าน จนกระทั่งเช้า องครักษ์ประจำตัวถึงส่งข้ากลับมาที่นี่ ไนท์กระซิบ เพราะก็รู้เหมือนกันว่าโทษของเธอควรจะรุนแรงกว่านี้ อีกเรื่องหนึ่งที่ไนท์ไม่ได้บอกเกรซกับคูก้าก็คือ ท่านปรินซ์เป็นคนเดียวที่รู้ว่าเดย์เป็นคู่แท้ของเธอ ตอนที่ท่านปรินซ์ถามว่าเธอสงสัยว่าใครเป็นคนเปลี่ยนยาคุมฟีโรโมน เธอจึงบอกท่านไปตามจริงว่าเธอสงสัยว่าจะเป็นเดเกร อย่าลืมนะ อาวุธของโอเมก้าไม่ได้อยู่ที่พละกำลัง ท่านปรินซ์เตือนสติไนท์ก่อนที่เธอจะเดินออกจากห้อง พี่เกรซ พี่คูก้า ท่านรู้ไหมว่าใครคือเพื่อนสนิทกับเดเกรมากที่สุด ไนท์หันไปถามสองพี่น้อง พวกโซบะอัลฟาที่ตามเดเกรเป็นเงาตามตัวมีอยู่สองคน คนแรกชื่อดีแลนเกร เป็นลูกพี่ลูกน้องของเดย์ พ่อของเขามีธุรกิจอยู่ในเมืองไลแคนโทรปหลายอย่าง แต่ทั้งพ่อของดีแลนและตัวดีแลนเองไม่มีส่วนร่วมในการบริหารงานของราชาเผ่าเกร เป็นแค่ครอบครัวนักธุรกิจธรรมดาธรรมดา เกรซกระซิบข้างๆหูไนท์ถึงคนที่กำลังฝึกดาบสั้นอยู่กับเดย์ที่สนามต่อสู้ ท่านปรินซ์เอาขวดยาล้างตัวดับกลิ่นฟีโรโมนมอบให้ไนท์มาขวดหนึ่ง แต่ท่านยืนยันว่าสามารถลดกลิ่นตัวที่คู่แท้อย่างเดย์เมื่อจะได้กลิ่นอีกด้วยถ้าอยู่ในระยะห่างเพียงพอ ซึ่งทำให้ตอนนี้พวกเธอสามารถดักซุ่มเก็บข้อมูลของเดย์ได้ ส่วนอีกคนชื่อเฮลด็อก ฮิมาลายันนิสัยเหมือนหลุดมาจากขุมนรกจริงๆสมชื่อ เขาเป็นเจ้าชายอัลฟาจากเผ่าฮิมาลายัน นิสัยโหดร้ายป่าเถื่อน และชอบใช้วิธีสกปรกเวลาต่อสู้บนเวที ไนท์เก็บข้อมูลที่เกรซบอกอยู่อย่างเงียบๆ และหลังจากที่พวกเธอกลับหอไปแล้ว ไนท์ก็ขอยืมชุดของเกรซมาสวม เป็นชุดที่ถึงแม้ไม่สวยงามอย่างที่คูก้าชอบใส่ แต่ก็ดูหรูและตัดเย็บอย่างประณีต เจ้าจะไปไหน เกรซถาม พระอาทิตย์เกือบตกดินแล้ว ปกติไนท์จะไม่ค่อยออกไปไหนหลังเลิกเรียน นอกจากอยู่ในห้องทำการบ้าน แต่ครั้งนี้เธอขอร้องให้เกรซแต่งหน้าแต่งตาให้เธออย่างดี ไปทำสิ่งที่โอเมก้าทำได้ดีที่สุด <laughs> ไนท์ระบายยิ้มไปทางเกรซ ไหนๆก็มีคนพูดว่าเธอสัมสอนเหมือนพ่อแล้ว ถ้างั้นเธอก็ควรจะใช้ชื่อเสียงของเธอให้เป็นประโยชน์บ้าง